สวัสดีค่ะ วันนี้เชอรี่จะมาทำ How to แต่งหน้าในลุคเจ้าสาวค่ะ ใครที่อยากลองแต่งหน้าเจ้าสาวด้วยตัวเองสามารถทำได้นะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้จะแต่งงานก็สามารถนำการแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยไปใช้ในการแต่งหน้าไปงานได้ค่ะ เริ่มแรกเชอรี่จะบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นและเตรียมผิวไปในตัวด้วย Begin Natural Face Mist ค่ะ ฉีดพรมให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย ลุคนี้เราจะมาเริ่มกันที่คิ้วกับตาก่อนนะคะ เพื่อที่จะเก็บผิวให้เนียนกริบตอนท้ายทีเดียว เริ่มจากการเขียนคิ้วด้วยดินสอค่ะ และใช้แปรง blend ให้ทั่วค่ะ จากนั้นใช้มาสคาร่าคิ้วสีใกล้เคียงกับสีผมปัดค่ะ เช็ดส่วนที่เลอะด้วย cotton bud นะคะ ทา primer หรือคอนซีลเลอร์บริเวณเปลือกตาค่ะ เพื่อใช้เป็น base จากนั้นเชอรี่จะใช้ Eyeshadow Palette จาก Too Faced Semi Sweet Chocolate Bar นะคะ สี Peanut Butter ที่ออกแนวส้มอมน้ำตาลค่ะ คัดเบ้าตาก่อน แล้วทาทับด้วยสี Rum Raisin ค่ะ ใช้สีน้ำตาลทองสร้างมิติบริเวณหางตา ใช้สีน้ำตาลเข้มชื่อว่าสี Cocoa Chili นะคะ ย้ำบริเวณหางตาและรอยพับเปลือกตา แล้วก็เพิ่มความเข้มด้วยสีน้ำตาลเข้มอมม่วงอีกครั้งค่ะ จากนั้นใช้สีดำวาดเป็นตัว V บริเวณหางตาทั้งบนและล่างค่ะ แล้วก็ blend ให้เข้ากันนะคะ ใช้ Eyeshadow Stick จาก Laura Mercier สี Rose Gold ทาตั้งแต่หัวตาจนถึงกึ่งกลางดวงตา และใช้ Eyeshadow สี Pink Sugar ทาทับให้ทั่ว รวมทั้งบริเวณหัวตาด้วยค่ะ เติม Eyeshadow สีที่เราคิดว่าอ่อนไปเพิ่มค่ะ จากนั้นใช้อายไลเนอร์แบบดินสอ เขียนด้านในขอบตาล่าง และใช้อายแชโดว์สีเดิมที่เราใช้ทาบริเวณขอบตาล่าง โดยสีอ่อนจะอยู่บริเวณหัวตาและสีเข้มอยู่หางตาค่ะ ใช้เจลอายไลเนอร์เขียนขอบตา โดยวาดหางบริเวณหางตาด้วยนะคะ จากนั้นใช้อายไลเนอร์แบบหัวปากกาวาดให้ชิดบริเวณขอบตาค่ะ เพื่อให้ส่วนอายไลเนอร์เนี่ยดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ติดขนตาปลอมค่ะ โดยเชอรี่จะใช้ขนตาปลอมจากสระอินะคะ เบอร์ BF 34 ค่ะ รุ่นนี้เขาจัดช่อออกมาน่ารักดี และแล้วก็มาถึงขั้นตอนของผิวหน้าค่ะ เชอรี่ใช้แปรงแตะคอนซีลเลอร์สีสว่างกว่าผิวนิดนึง ลงให้ทั่วบริเวณใต้ตาจนถึงโหนกแก้มค่ะ ถือเป็นไฮไลท์ไปในตัวเลย จากนั้นใช้แปรงตัวเดิมค่อยๆ blend และกดๆให้ทั่วอีกครั้งด้วยฟองน้ำไข่ค่ะ จากนั้นใช้ Cathy Doll Easy Nose Up ด้านหัว shading บริเวณข้างจมูก ร่องแก้มและข้างหน้าผากทั้งสองข้างค่ะ แต่ยังไม่ต้องเกลี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น base ชั้นแรกของ shading ค่ะ เชอรี่ใช้รองพื้น Laura Mercier Silk Cream Moisturizing สี Medium Ivory ค่ะ ลงด้วยแปรงและเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณที่ทาคอนซีลเลอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะหนาจนเกินไป และใช้ฟองน้ำไข่กดๆเกลี่ยๆรองพื้นให้ทั่วใบหน้าอีกครั้งค่ะ จากนั้นเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นแบบ Translucent ค่ะ ใช้แปรงหัวเล็กทาแป้งบริเวณที่ต้องการเก็บรายละเอียด เช่นบริเวณใต้ตาค่ะ ลงบรอนเซอร์บริเวณกรอบหน้าและจมูกที่เรา shading ไว้อีกทีค่ะ ทาส่วนไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้ว หน้าผาก สันจมูก และโหนกแก้มค่ะ ต่อมาเชอรี่จะปัดแก้มด้วยเครยอน Dual Blusher ค่ะ สี Bubble Gum จะเป็นสีโทนชมพูหวานๆน่ารักน่ารักค่ะ โดยใช้แปรงวนทั้งสองสีเข้าด้วยกัน แล้วปัดบริเวณโหนกแก้มด้านบนค่ะ อย่าลืมบำรุงริมฝีปากก่อนทาลิปนะคะ เพื่อความติดทนชัดของลิปสติก วันนี้เราจะมาทาลิป Insurance จาก Too Faced กันก่อนค่ะ แล้วทาทับด้วยลิปสติกเนื้อครีมจาก Revlon สี Pink in the Afternoon ค่ะ สีนี้สวยเราใช้มานานละ จะออกชมพูอ่อนๆ เหมาะกับทุกโอกาสเลยค่ะ ฮ่าฮ่าและเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้เชอรี่ด้วยนะคะ อ้อ เกือบลืมไป หลังจากแต่งหน้าเสร็จ เชอรี่ก็จะเซตทุกอย่างด้วย Begin Natural Face Mist อีกครั้งค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของจริง